ขอบคุณพระเจ้าอยากจะมาแบ่งปันในเรื่องเกราะของพระเจ้าถ้าพูดยุทธภัณฑ์ทั้งชุดพี่น้องน่าจะ คุ้นเคยนะครับ ยุทธภัณฑ์ทั้งชุด อยู่ในเอเฟซัสนะครับเอเฟซัสบทที่บทที่หกนะครับข้อที่สิบสุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อและเลือดแต่ต่อสู้กับพวกผีที่ครอบครองพวกภูตผีที่มีอำนาจ พวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถานเพราะเหตุนี้จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะสามารถต่อสู้ในวันอันชั่วร้ายนั้นได้และเมื่อทำทุกอย่างแล้วจะยังยืนหยัดได้เอาความจริงคาดเอวเอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกันอก และเอาความพรักพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขมาสวมเป็นรองเท้าและพร้อมกับสิ่งทั้งหมดจงเอาความเชื่อเป็นโล่ด้วยโล่นี้พวกท่านจะสามารถดับศร เพลิงทั้งหมดของมารร้ายได้จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็ก กันศีรษะและจงถือพระแสง ของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้าจงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลาโดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกๆอย่างเพราะเหตุนี้จงเฝ้าระวังด้วยความเพียร และด้วยการวิงวอนเผื่อธรรมิกชนทุกคน อยู่เสมอและเพื่อข้าพเจ้าด้วย เพื่อว่า เมื่อข้าพเจ้าพูดพระองค์จะทรงประทานถ้อยคำแก่ข้าพเจ้าที่จะสำแดงความล้ำลึกของข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญเพราะข่าวประเสริฐนั้นเองทำให้ข้าพเจ้าเป็นทูตที่ติดโซ่ตรวนเพื่อว่าข้าพเจ้าจะกล้าพูดตามที่ข้าพเจ้าควร จะพูดนั้น ขอบคุณพระเจ้า เราอธิษฐานด้วยกันพระบิดาเจ้าที่รักเราอธิษฐานขอถ้อยคำของพระองค์ที่จะเป็นเกราะป้องกันชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตในท่ามกลางโลกอันชั่วร้ายจึงอธิษฐานขอพระองค์ทรง ประทานความเข้าใจกับเราในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและการทดลองเราจำเป็นจะต้อง มีการปกป้องโดยพระวิญญาณพระคัมภีร์ในเอเฟซัสบทที่หกให้คำแนะนำที่ชัดเจนกับเราในการสวมเกราะแห่งพระเจ้าเพื่อป้องกัน กองกำลังแห่งความมืด พี่น้องครับกองกำลังแห่งความมืดได้แก่มารซาตาน อำนาจที่อยู่ เหนือสิ่งที่เรามองเห็น การต่อสู้ของทางวิญญาณนะครับ ข้อที่สิบถึงสิบสามเราต่อสู้กับกองกำลังแห่งความมืดที่เรามองไม่เห็น เรากำลังอยู่ในในที่สว่างแต่ความมืดเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นมันได้ เราไม่ไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปลักษณ์แบบใด แต่เราต้องเข้มแข็งในพระเจ้าและรับการเจิมพลังโดยฤทธิเดชแห่งพระเจ้าเพื่อเราจะสามารถต่อต้านกองกำลังแห่งความมืดเหล่านี้ได้พี่น้องครับ ก็มีหลายคนล้มลงในท่ามกลางเขาเรียกว่าสนามรบ มีหลายคนล้มลงเพราะว่าถูกนะครับถูกศรเพลิงของพญามารในการยิงเข้ามา ทางความคิดจิตใจและก็ทางอารมณ์การดำเนินชีวิตทุกอย่างทำให้เราเสียศูนย์ทำให้เราไม่มีไม่มีเกราะในการป้องกันดังนั้นพระเจ้าเตรียมชุดเกราะให้กับเราเพื่อจะปกป้องพวกเรา ความจริงของพระวจนะของพระเจ้าจะปกป้องเราจากการหลอกลวงของพยามารคุณไม่ได้เป็นคนรักของพระเจ้าดอกคุณ ล้มเหลวแล้วชีวิตของคุณมันไปไม่ถึงฟังแล้วมารซาตานมันก็พยายามใส่ครับความเท็จสิ่งที่เป็นคำหลอกลวงในชีวิตของเรา ดังนั้นเราจะต้องรัดเข็มขัดก็คือความจริงของพระเจ้า รัดเข็มขัดให้แน่นนะครับ เอาความจริงของพระเจ้าเข้ามาเข้ามาในในความคิดจิตใจอารมณ์นะครับอันที่สองก็คือว่าเกราะแห่งความชอบธรรม ความชอบธรรมของพระคริสต์คือปกป้องเราพ้นจากการกล่าวหาของพญามารมันก็คงจะบอกในลักษณะเดียวกันก็คือว่าเราเนี่ยไม่สะอาดบริสุทธิ์พอที่จะเป็นผู้ชอบธรรม ดังนั้นเราก็คงจะ ใช้การไม่ได้ในทางของพระเจ้า เราก็คงจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่พระเจ้าจะทรงใช้เราได้ดังนั้นเกราะเราเนี่ย แห่งความชอบธรรมจะช่วยเราทำให้เรา พ้นจากการกล่าวหาของพญามารได้ ดังนั้นไม่มีใครนะครับที่อยู่ในพระคริสต์ไม่มีใครที่ พระองค์ใช้การไม่ได้ ทุกคนถูกใช้การได้แล้วก็เอารองเท้า แห่งการเตรียมพร้อมเพื่อประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข ความพร้อมของเราก็คือการแบ่งปันพระวจนะ โดยปราศจากความกลัว ให้เราแบ่งปันพระวจนะโดยความมั่นใจไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยไม่ต้องไปสนใจ ให้เราประกาศทุกครั้งทุกวัน ประกาศกับที่ทำงานประกาศกับทุกคนประกาศความรักของพระเจ้าให้กับทุกคน นักรบจะต้องมีโล่โล่ก็เปรียบเสมือนความเชื่อความเชื่อ ในพระเจ้าปกป้องเราจากศรเพลิงของพญามาร เราจะต้องมีความเชื่อถ้าวันนี้เราล้มเหลวเราขายของไม่ดีงานเราไม่ดีแล้วก็เรากำลังเผชิญกับสิ่งไม่ดีให้เราเชื่อว่าพระเจ้าจะยกชูให้เราสูงขึ้น ให้เราเชื่อมั่นร่วมกันว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีที่จะอวยพรชีวิตของเรา ดังนั้นเราจะต้องใช้โล่แห่งความเชื่อในการที่จะ ต้าน ศรเพลิงแห่งพญามาร และก็อันต่อมานะครับเราจะต้องมีหมวกเป็นเกราะแห่งความรอด หมวกกันน็อกที่เราใส่สำคัญนะจริงๆที่เขาพยายามบอกว่าให้เราใส่หมวกกันน็อกเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วหัวเรากระแทกกับพื้นเนี่ยเราก็จะอะไรสามารถตายได้ เพราะว่าสมองเนี่ยมันเป็นตัวบังคับบัญชา ทุกอย่างในร่างกายนะเพราะว่าสมองเนี่ย ถ้าเราสมองรั่วหรือว่าสมองเพี้ยน ถูกเคมีเข้าไป เขาเรียกว่าเข้าไปผสมนิดหน่อย เราคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับ ดังนั้นสมองของเรา สำคัญที่สุดนะครับ เราจะต้อง เอาความรอดในพระคริสต์ปกป้องความคิด จากการโจมตีของพญามาร อะไรที่เรารู้สึกว่าพยามารมันกำลังใส่ความคิดของเราให้เราเริ่มปฏิเสธให้เราเริ่ม ขจัดออกไปให้เราเริ่มที่จะทำในบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะปฏิเสธความคิดต่างๆเพราะว่ามารซาตานมันจะเจาะที่หัวก่อนนะครับเจาะที่หัวเราก่อน ใส่ความคิด บางทีมันไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยแต่มันใส่ความคิดจนกระทั่งเรามีเรื่อง มันจะเจาะที่หัวก่อน เจาะที่หัวของเราทุกคนนะครับผู้เชื่อทั้งหลายมันจะเจาะแล้วก็มันก็จะใส่ความคิดลงไป พอความคิดของเรามันตกเขาเรียกว่าเข้าไปในจิตใจสมองอารมณ์ความคิดจิตใจเข้าไปก็ควบคุมทั้งหมดในร่างกายของเราได้ดังนั้นเราจะต้องเอาความรอด ป้องกันความคิดจากการโจมตีของพญามารให้ได้พระวจนะของพระเจ้าเป็นอาวุธที่ทรงพลังในการต่อสู้กับพญามาร และกองกำลังแห่งความมืดถ้าเราใช้พระวจนะ ในการอธิษฐานในการสั่งโรคภัยไข้เจ็บ มันก็จะออกไปเพราะว่าพระวจนะมีฤทธิ์อำนาจสูงสุด ต่อคนที่นำไปใช้แต่เราไม่ค่อยใช้เพราะเราไม่ค่อยอ่านการไม่ใช้คือการไม่อ่านไม่รู้เราก็เลยใช้สเปะสปะเราจะต้องสร้างระบบในความคิดของเราใหม่ก็คืออ่านพระวจนะเป็นระบบ อ่านเลยครับปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ดาบแห่งพระวจนะเนี่ย มันจะประกายแสงทำให้กองกำลังแห่งความมืด ไม่สามารถต่อสู้เราได้ ดังนั้นคนที่อ่านพระวจนะคือคนที่พบกับพระเยซูทุกวัน เพราะว่าพระองค์เป็นพระวจนะพระองค์เป็น พระคำของพระเจ้าเป็นพระโอษฐ์เป็นมีตัวตนและยังทรงพระชนอยู่ดังนั้น ผมคิดว่า ในจำนวน ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดเนี่ยเราจะต้องสวมใส่ นะครับอีกประการหนึ่งก็คือว่าการอธิษฐานการอธิษฐานเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการต่อสู้ทางวิญญาณเราจะต้องอธิษฐานด้วยพระวิญญาณในทุกโอกาส เราต้องอธิษฐานเผื่อผู้เชื่อทุกคนเผื่อข่าวประเสริฐด้วย โดยเฉพาะคริสตจักรพี่น้องของเราเราจะต้องอธิษฐานเพราะว่ามารซาตานมันจะทำ คนงานของพระเจ้านี่แหละก่อนนะครับมันจะเจาะกะโหลกศีรษะมันจะเจาะหัวของเราก่อนนะครับเพื่อ มันจะยิงศรพิษ ซึมเข้าไปในสมองของเราและไหลไปสู่ร่างกายของเราจนกระทั่งเราเป็นอัมพาตจนไม่สามารถแสวงหาพระเจ้าได้ ดังนั้นเกราะแห่งพระเจ้าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังทำให้ เราสามารถต่อสู้กับพญามารได้เราจะชนะมันได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นเกราะเป็นชุดเกราะในชีวิตของเรา เมื่อเราสวมชุดเกราะนี้เราจะสามารถยืนหยัดมั่นคง ในความเชื่อและเอาชนะการทดลองทุกประการได้ เราอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าปกป้องให้ความจริงแห่งพระวจนะ ได้ปกป้องชีวิตของเราจากการล่อลวง ชุดเกราะแห่งความชอบธรรมที่จะปกป้อง ชีวิตของเราจากการถูกกล่าวหาของพญามาร ขอให้รองเท้าแห่งข่าวประเสริฐที่จะนำเรา ประกาศข่าวประเสริฐโดยไม่มีความกลัวแต่มีความมั่นใจในพระเจ้าอยู่เสมอ ขอให้โล่แห่งความเชื่อที่จะปกป้องเราให้พ้นจากศรเพลิงแห่งพยามาร ขอพระเจ้าทรงใส่หมวกเกราะที่จะปกป้อง ศีรษะของเรา จากความคิดของมารจากศัตรูที่มันพยายามใส่ คำล่อลวง คำพิพากษา สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาเข้ามาในชีวิตของเรา และอันสุดท้ายขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะมีดาบแห่งพระวิญญาณในการที่จะต่อสู้กับอำนาจวิญญาณต่างๆได้ เราจะรู้ความจริงและเราจะเข้าใจในความจริงว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงเปี่ยมไปด้วยพลังและฤทธิเดช ขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะเป็นนักรบแห่งการอธิษฐาน และคำอธิษฐานของเราจะเป็นคำอธิษฐานที่ทรงพลัง ทำให้ศัตรูต้องพ่ายแพ้ไป เราจึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับในค่ำคืนวันนี้ร่วมกัน ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน